ครับแม่ครูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะกำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะสิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย ไอซ์พารวย เสียเอกพารวย
ค่ะ
แล้วก็นัชชาพาโชคนะคะสี่หาช่องนะคะช่องเพลงของแม่ครูก็คือหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่30เนาะค่ะมื้อวานเฉลิมฉลองให้ปู่เรียบร้อยเสร็จพิธีกลองยาวถือว่าเรียบร้อยนะคะ วันที่29ค่ะ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานกับมื้อนี้ก็มีผู้โชคดีนะคะ คือคุณ สาริสาเนาะค่ะสาริสาอุ่นแสงมื้อนี้เพิ่นก็มาทำต้นผ้าป่าถวายปู่ค่ะเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำปู่พร้อมกับให้ทิป ทีมงานนะคะก็มีเอกมีวันแตงโมยิ้มน้องไอนัชชาขาเหียน ขายาวนะคะแม่ครูคนละ100บาท เอกวัน
วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
หอยเหียนขายาว
เหียนกับยาวได้แล้วเนาะเหียนกับยาวเหลือแต่น้องไอนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องไอกับแตงโมกับยิ้มคนละ100ค่ะ ค่ะเพิ่นฝากไว้นะคะเพิ่นกลับไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมกับ คุณ ฉลอมเนาะคะฉลอมบกน้อยคือเก่านะคะแม่ครูให้ถวายปู่500แม่ครู200ยิ้ม200นากน้อย100อันนี้ของนากน้อย อันนี้ของยิ้ม ค่ะของยิ้มนะคะสาธุค่ะร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ นางคำมนห้วยใหญ่นะคะถวายปู่100แม่ครู100ยิ้ม100เนาะค่ะ เยี่ยม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะ
อืม
มื้อวานก็เพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่ามารวบรวมแม่ครูก็สิ รวบรวมไปวัดป่าบ้านมืดหรือว่าฉายาปู่เททองเนาะค่ะที่แม่ครูได้ไปเฮ็ดไปสร้างหลายอย่างหลายแนว ค่ะผู้ใดมาก็อยากไปกราบสักการะบูชากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ พร้อมกับท้าวกุเวรนะคะพระสังกัจจายน์ปู่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ นะคะ อันนี้ก็นาง รัตดาเซนนะคะ พร้อมครอบครัว ร่วมถวายกับปู่ตานะคะ3,000 บาทแม่ครู400เจวัน200ยิ้ม200ขายเฮียน200ค่ะสาธุค่ะ เอาเหียนเอ้ยน้องยูกิ
เพิ่นฝากไว้มื้อวานเพิ่นมางาน
<laughs> เพิ่นฝากไว้งานมื้องานมันว่ายิ้มแล้วก็วันนะคะเพิ่นเขียนฝากไว้พร้อมเ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พราะว่ามื้อวานนี่แม่ครูก็เมื่อยเนาะค่ะหลายมันคนหลาย
ไปซื้อมาใหม่
ซั่วสิงานแล้วเทิงกลองยาวเทิงรับกลองยาวให้ปู่เนาะค่ะเป็นตัวแทน
ไปซื้อเอาไม้เขาไม่เลยของเขานะ
ทั้ง
ได้บอก
ให้ FC สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะหาเที่ยล้างก็สิบ่ไหวแม่ครูว่า
สอง ลืมลืมลืม
ปู่อย่าเต้นแรงแล้วก็อย่าเต้นโดนเพราะว่าบาง มันร้อนหลายอะนะ
ครับผม
ก็บอกปู่ปู่ก็เลยบ่เอาเต็มที่ปานใดแต่มื้อวานนี่ก็ถือว่าดีอยู่เนาะค่ะผ่านพ้นไปด้วยดีก็บ่รู้สึกเมื่อยดอกค่ะแต่ว่ามันก็เพลียเนาะในร่างกายคนของมนุษย์ธรรมดาค่ะ
ครับ
อันนี้นางทิพย์สุคนกาหลงนะคะร่วมบุญกับปู่1,000 บาทให้ทิปแม่ครู200น้องไอ200ค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผ่านมาทางช่องน้องไอนะคะ ค่ะหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามบ่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าก็ได้เขียนรายชื่อขึ้นให้เนาะค่ะสิผ่านมาทางของแม่ครูก็ดีนาชาก็ดีนะคะหลาย ค่ะ ก็แม่ครูก็ เว้าปู่ให้คารวะปู่ให้บอกให้นะคะให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เด้อปู่เด้อ ให้ว่าให้ปลดเปลื้องหนี้สินสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะเพราะว่าจวนจ้อหม้อไก่มาแม่ครูก็มีแต่งานค่ะช่วงนี้ก็งานปู่หลาย FC มาก็ต้องโทรจองคิวหรือว่าบอกล่วงหน้าเนาะค่ะคันบ่บอกล่วงหน้าห่าลางเทื่อมาก็อาจจะบ่พ้อห่าลางเทื่อแม่ครูก็ไปวัด ไปเฮ็ดบุญนั่นบุญนี่ซั่วสิไปก็ซั่วสิใช้เวลาเนาะค่ะใช้เวลา โดนเทิงแดดเทิงร้อนเนาะค่ะก็ได้ไปตามคำใบสั่งเฮ็ดตามใบสั่งปู่คือเก่า ค่ะ ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างมาร่วมบุญกันไปเรื่อยๆ ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะคะที่อีพ่ออีแม่มาเมื่อวานนี้โอ้หลายนะคะเมื่อวานก็หลายแม่ครูก็สิเฮ็ดจับฉลากก็คือวันที่9ธันวานะคะ9ธันวาเป็นบอกบุญไว้โดนอยู่ดอกค่ะ ได้เวลาเตรียมตัวอยู่เพราะว่าแม่ครูก็สิ เฮ็ดงานเนี่ยวันที่9ธันวาเฉลิมฉลองหอปู่ชีปะขาวเพิ่นครบรอบเพิ่น3ปีเด้เนาะแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ครบรอบของปู่3ปีแต่ว่ามันก็4ปีแล้วล่ะครบรอบที่เอาองค์ปู่มาเป็น3ปีวันที่9ธันวาวันเกิดปู่ชีปะขาว
อืม
ค่ะแม่ครูก็สิมีแฟลชไดรฟ์ผู้ใดสั่งซื้อแฟลชไดรฟ์ในมื้อวันที่9ธันวาเป็นแฟลชไดรฟ์ร้องคู่กับไอ้นิสาที่ทองจันทร์มีหางบัตรจับฉลากแล้วค่ะลุ้นรางวัลมื้อนั้นงวดนั้นสิมีทองให้พร้อมเนาะค่ะมีทองให้พร้อมพร้อมกับทีวีแล้วก็ตู้เย็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้ว่ามีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเพราะว่ามันเป็นรางวัลใหญ่ที่แม่ครูก็แฟลชไดรฟ์ก็ราคาต้องอัปขึ้นมาจักหน่อย
ครับ
<laughs> ค่ะผู้ใดอยากเอาหรือว่าได้เอาแฟลชไดรฟ์ไปก็ส่ำว่าบูชาแฟลชไดรฟ์ไปก็คือเราได้ทำบุญน่ะค่ะได้สร้างบุญแม่ครูก็สมนาคุณเกินคุ้มเนาะค่ะเกินคาดอยู่ดอก แต่ว่าสำหรับมื้อวานนี่ก็เฮ็ดไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะบ่แม่น200รางวัลบ่ครบกัน ค่ะบ่ครบกันมีรางวัลใหญ่หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยววันที่9ธันวาจั่งว่ากันใหม่เด้อค่ะเด้อ งานปู่พู้นล่ะ ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
อย่าฟ้าว <laughs> ลืมบอกบุญ <laughs> ลืมบอกบุญลืมบอกบุญปู่
หยังเอาไว้
ว่าวันนี้ <laughs> เป็นหยังว่าการยาวเนาะ <laughs> ให้ว่ามื้ออื่นทำต้นเงินไปวัดป่าบ้านมืดนะคะ สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไป ร่วมสร้างแดนนรกเนาะค่ะเพราะว่าสร้างได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะเฮียนค่ะ ก็มูลค่าหลักล้าน2 ล้านพู้นล่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ทยอยจ่ายสร้างเสยนะคะแล้วก็ถวายปู่ทางวัดผู้ใดอยากมาร่วมนำมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อสิเป็นโรงทาน ก็ได้หรือว่าอยากมาแห่ต้นผ้าป่านำเนาะค่ะมาแห่ต้นผ้าป่าต้นเงินนั่นล่ะต้นให้ว่าแล้วก็หว่านโปรยทาน
สื่อพันพ่อ
แล้วก็อาจจะได้ตัวดีๆไปพร้อมเพราะว่าปู่ลีเพิ่นก็สิให้ลูกหลานไปกราบสักการะกราบไหว้จำได้บ่ค่ะหอปู่ลี970เพิ่นเว้ากันกับปู่ตา ปู่ตาถามงวดว่าหั้นนั่น
สมมุติเป็น
สิให้ตัวใดล่ะปู่ลีให้เพิ่นบ่ฮ้วย970เด้บ้านเลขที่ข้อยต่อมาต่อไปก็สิเลขรถเจ้าตัวว่าซั่นเพิ่นปรึกษากันปานคนพุ่น <laughs> งวดนี้เพิ่นสิให้เพิ่นไปปรึกษากันใหม่แม่ครูก็สิพาติดตามไปคือเก่าอย่าพลาดทางช่องของเราเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม
ยิ้มแตงโมน้องไอซ์เอกวันแล้วก็พร้อมกับณัชชานะคะ อันพาชีพนั้นบ่ได้ค่ะมื้ออื่นต้องติดตาม <laughs> ต้องติดตามให้ได้อะ
ครับผม
นิมนต์ปู่ก่อน เพิ่นเขาก็ยังไง
ของมาถวาย
เออจะทักโดนแล้วเสียเวลา เสียเวลาว่ามันเป็นเงินเป็นทองมาเลย นี่มาปู่ตาคนดัง กับปู่คือผักขาวคนรอ เออพร้อมกับองค์ปู่ ภูมิปู่บุคุมกับชื่อกับทักกับวัดกับช่องพร้อมกับเมื่อคู่คนสวย สวยหลากรอเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าเอารอมาหลาก
ครับ
โอ้ยคนก็มาเที่ยวจะเข่าเด้อ เอาสวยหลากรอเนาะแม่บอกอย่าเฝ้า เออให้เฮ็ดเรื่องราทายทางเขาก็แต่ว่าท่านรับได้ โอ้คนดังเนาะ
เห็นเล็บมือมาแล้วปู่
เห็นว่าคนดังก็ให้เว้าจักหน่อยเด้อแม่บอก
ครับปู่
เออก็ให้เว้าให้แค่วกันเลยเด้อ จะเขียนจะขมท้อผู้สวยหลากรอน่ะ แม่ครูคนสวยหลากรอ หลากรถทิพย์รอก็ว่าเนาะ ทิพย์รอนั่นกูบอกแล้วเรื่องถูคือ
จิบ
แม่ครูสวยอันตราย ว่ามันธรรมดาเลย ต้องเอารถทิพย์รอไปแก้ผมจะเรื่อง โอ้หมู่บ้านก็คักเลย
ครับปู่
ไปขึ้นหอปู่ตา997เอารถไอเบนซ์ไปจอดไว้ตรงนั้นว่าทาง พอเมื่อคู่ได้โจได้สมนาคุณดูรักหมู่บ้านได้ค่าน้ำมันอยู่คือค่าหาเมืองเก่าแล้ว แล้วก็ว่าห่อนเนาะ ค่าตัวเท่านั้นล่ะหรือพอจะไปร่ำเขาก็จ้างหรือว่าทำค่าตัวว่าทำโอ้หาโอเคได้หรือจัดไปพอก็หรือว่าฉันคืออย่างนี้
ครับปู่
แต่ว่าเมื่อนึงว่าคู่ว่าถึงไปคืนเงินขนาดกินแบ่งรัฐบาลไปแบ่งกับเขาอีกว่ะ
แม่นแล้วเขาแล้วปู่เขา
ได้แล้วนั่งไปแบ่งกับเขาอีกเนาะเขาถือเนาะ
แม่นจ้ะ เอาเปรียบเราเลยเนาะ
ขนาดกินแบ่งรัฐบาล เนาะ เอาอย่างนี้ เมื่อนี้คือไปคืนเงิน บอกแค่อื่นพาไปว่ะ
จ้ะ
ครับปู่
บอกแค่อื่นก็ได้ว่ะ
ครับ
เมื่อถึงมาจะคืนเอาว่าอย่างนี้
ครับปู่
เอาอย่างนี้ถ้าไม่ครูไปหยิบไปจับตัวไหนก็ถือตัวนั้นนะ
จ้า
เข้าใจโอเควันนี้ วันนี้ จะพาแม่ครูไปขึ้นเงินแต่ปูตาจะเป็นคนหยิบเอง
ใหญ่มาปู่หยิบหลายตัวเด้อปู่
เพราะอันนี้คือเหมาร้านเขา เพราะยึดตัวไหนคือรถแล้วบ้างถือมือ คือมืออื่นมาทาง
ถึงวันที่สองค่ะ
มืออื่นเขาก็ให้ออกตัวอย่างวันที่หนึ่ง แต่มันออกวันที่ของเนาะ
จ้า
ครับปู่
จะให้แม่ครูไปหยิบไปจับแต่ปู่ตาจะเป็นคนจับไม่ให้แม่ครูเป็นคนคิด จับก็คืออย่างมือหนาคือจับคือจับมักว่ามักกระยับปากกูไม่ใจเสมอนะเนาะ เดี๋ยวใบแรกเรื่องบ่คือ ใบแรกเลยคือจะไปจับวันนี้
ไปเลย
อย่าพลาดก็แล้วกันเนาะ วันนี้ปู่ตาจะเป็นคนหยิบใบแรกปิ้ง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 ในใจเลยบอกคือ
19
ห้ามเย็บตัดหน้าพ่อก็แล้วกัน เข้าใจไหม
จ้าปู่
ฟังบ่ย่ำเบาเนี่ย
19
ฟังอยู่ครับปู่
19
ออกโลดมันไม่ใช่คือออกนะ
ว่าได้บอกอยู่
ว่ามีใครบอกก็ไม่คู่บอกด้วยเลย ว่าหูจักบอกไม่คู่เขียนคือบ่ไม่ตาเบิ่งถึงน้ำมือเข้า แต่พ่อก็บอก พ่อบอกไม่คู่เขียน
19 90ปู่แม่นจ้ะ
ไม่ตาว่าตัวที่แรกนะ
แม่
ก็ใช่เขาบอก มึงยังไม่เป่าเลยมึง ไม่อยากบอกเลยร้ายคือ
วันนี้มีเป่าติปู่
บ้านนี้แหละเริ่ม
ครับ
มือเป่ามือเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
บอกอยู่
เป่ามือเรื่องออก มันไปใช้กันเนี่ยคือเราก็อยากเว่างั้นคือเว่างั้นมันก็ออกว่าจากเขาคือไง
ครับว่าจะศักดิ์สิทธิ์ปู่
ไม่ดื้อ
ครับ
เบ้าเองเบ้าหัวเขาเรียกว่าเปิดแต่เบ้ายืมเพื่อนงั้นก็เป็นยืม
ครับ
มือนี้คือผ้าแม่ครูไปว่าราชการ หลายสิ่งหลายอย่าง ไปขึ้นเงินแล้วก็ไปเพิ่มเงินอีก จะได้อีกไปต่อทุนอีกจะให้แม่ครูไปหยิบไปไหนรู้จักไหมนิ้วฟันทุ่งเลยมือมันเกิดต่อมอไก่เพราะว่ามืออื่นแม่ครูจะไปทำต้นเงิน
ฟันธงเลยบ่ปู ครับ
ต้นผ้าป่าถวาย ให้ได้ช่างแดนนรกเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอเดียวลูกหลานจะได้ดูตัวอย่างการ ปฏิบัติของท้าวเวสสุวรรณ ผู้ใด ถูกกำจัดลงไปดูเมืองนรกคุณน่ะคือกำจัดคุณได้เรื่อง
ครับปู
ว่ามันธรรมดาได้เรื่องช่างประหารคุณน่ะโอ้เป็นตะย่านยืมเป็นตะย่าน
ครับ
ปากบานปากว่าบานเขาเอาลงเมื่อกี้
ครับปู
คักแน่คือหนังเรื่อง
ครับ
ผู้ใดทำความบ่ดี ไม่คือดีคืองามหนาตาคือรอกระตามเรื่องเขา จับหัวมุดลงหม้อเรื่องเปิดกระยานคือหนังเขาบ่ได้เชิญค่ะนั่นคือเรื่องเขาจับหัวบาดลงเลยเรื่อง
ครับปู บ่ได้เชื่อ
ใช้หมอนรกชวนเลยเรื่อง
บ่ได้เชื่อลงกันบ่ปู
ผมบ่ได้เชิญรถตีนต่ำลง เขาบ่ได้เชิญ มันธรรมดาได้เมื่อกันเขาไม่ได้ให้เกียรตินะลูกนะ
ครับปู
เขาไม่ได้เชิญค่ะเชิญไปเลยค่ะเขาไม่ได้ว่าก็ตีนต่ำลงเลยเรื่อง
ครับปู
ไปว่าไปที่ปู
มึงมาชัวคักเธอว่าขันว่า เขาตีนต่ำมาตั้งแต่ถนนคุณจนหัวหมอนะลูกคุณนะ มันบ่มันธรรมดาว่ามันเขาคือไปอ้อนงอนเลยเชิญขึ้นมานรกค่ะเขาไม่ได้ว่าได้เรื่อง
ครับปู
เขาก็เลยนึ่งดื่มปืนอย่างนั่นเนาะ พวกนั้นก็จะกึ่งกึ่งกลางกลางใช่ใช่ผ่าแดงเยอะๆว้าวมันจะย่านเรื่อง
ครับ
กล้ามเป็นมัดมัด ขากับเป็นมัดมัดเรื่อง
แม่นอยู่ปู
จับมือเดียวเวียงลงเวียงลงดิว่า เวียงว่าท่านตีนต่ำลงอีกเรื่องโอ้ เปิดกระย่านเรื่องเปิดกระย่าน
ครับปู
คือข้างข้างคือเขาจะเปิดตะวัดเขียวเออคือ คนย่านมันเรื่องจะพอบอกเรื่องกระย่าน
จ้ะ
ข้างคือกับคอยคือปะยื้อปะน้อมคืออย่างนี้เรื่อง
ครับ
อย่างมันบ่คืออีพอว่าค่ะ มันบ่คือมันก็ตายคือเก่านั่นแหละทุกนั้น มันว่าคือผู้หายผู้รอผู้ดื้อผู้เด่นผู้คือได้ผู้ปากบานเด้อผู้ปากแกบเด้อผู้ตาเบียนเด้อผู้แก่ หลายคนผู้ดังแมบกับมึง ดังแมบดังโลกเขาดังโลกหมดเด้อลูกเด้อ
ครับปู
ถ้าทางว่าดื้อนะลืม
ครับ
เขาจะเรียกว่าแต่คนบุญ คนบุญต่างหากนะคนบุญเขาจะอัญเชิญคุณนะโอ้มือดอกไม้หอมมะลิคุณนะ ร้อยขึ้น ว่ามันธรรมดาดื่มช่วยงาม เย็นสบายกายสบายใจ เหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรเลยพูดนะ ลอยขึ้นไปมันมีความสุขขึ้นอย่างเรื่อง
ครับปู่
ขั้นดื่มอยากร้องคือลองเบิ่งเด้อเด้อ
บ่อยากลองปู่
โอ้ยบ่อยากร้องจังไหนเรื่อง
ครับ
ร้องคือความดีไหม
โอ้ อยากลองอยู่ปู่
ปูบอกว่าเราเห็น
ต้องลองทำความดีนะลูกนะ
ครับปู่
แล้วจะได้สบายใจเราก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะลูกนะ
ครับปู่
เขาเป็นผู้ให้เขาก็สบายใจ เห็นว่าพวกที่มักเอาอย่างเดียวนะลืม
ครับ
ไปวัดไปว่าเอาเราคนไม่ออกคือเราบ้า
ครับปู่
พอไม่ได้ว่าให้ไผลืมเพราะเปรียบเปื่อยหรือเปรียบเทียบเข้าใจยัง
ครับปู่
บางเทื่อไม่จะไปเอา บ่อยากไปกินไปท่าน เอากระตาไปง่ายๆอย่างก็ว่าเอาไปหลายเรื่อง บ่อยากบอก วิ่งปลาเขาท้องโด พระแปดองค์ ปลาเขาท้องตัวไหม
ครับปู่
พระแปดปลาสองตัว มันจะอิ่มไหม แต่ว่าพระองค์แรกก็คือได้ เด็ดหัวมันไว้ปลาขาวจะไม่ลืม
ครับปู่
พระองค์ที่สองโอ้ พระองค์ทุกชายคือจะหางมั่ง บาทนี่ตอนเมื่อวานลืม คู่กับตามันรู้เรื่อง
ครับปู่
ตอนไปท้องตัวนะ
แปด
ตอนมาพูดกับตา ตอนไปเอาป่าไปท้องตัวตอนมาเอามาเก่าทิพอย่าง บนรู้เรื่อง
ครับปู่
มาเปิดกันค่ะ ผู้ให้เขาได้บุญหลายเนาะ ผู้เอาก็ได้คือกัน ได้เอามาบาทหนักพอไม่เรื่อง
ครับ
ตอนไปว่าหนักเด้อตอนมาหนักงานละหนักหนัง บางคนก็หนักกรรมหนักเว้นแม่น
ครับปู่
เพราะว่าเขาก็เปิดใจกว้างมือใจเอา ทั้งรับเอากับว่าว่าเนาะการเอาให้เขาแก่ขึ้นมากก็ได้เอา เอาไปเลยเอาไปเลยเพิ่นเขาว่าดูได้ แต่เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันไม่ใช่เอาคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นกินเพิ่นทานมาเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ความระโงกโลภมากคงมาเกิดขึ้นนั่นแหละ ว่าแบ่งปัน บ้านเมืองเขากับเบิ่งกันนั่นเลย ผู้เอาเอาคือตายผู้ไม่ได้กินเขาไม่ได้กินค่ะมาเปิดจังค่ะ เพราะฉะนั้นให้รู้จักแยกแยะนะลูกนะผิดชอบชั่วดีให้รู้จักกินให้รู้จักทานให้รู้จักเอาแล้วให้รู้จักแบ่งเบา ทุกสิ่งทุกอย่างให้หัดเป็นผู้ให้ด้วย ไม่ใช่หัดเป็นแต่คนเอา เมื่อจะเอาอย่างเดียวกูได้นั่นก็จากกูเสียอย่างเดียวกูเอาเปรียบมูอย่างเดียวเพราะว่ากูอยากเกิดมาชายกูอยากกูเสียเปรียบเขา บ่เคยกินเคยทานบ่เคยชนะทรัพย์สินเงินทองตัวเอง คือตะนือคือเหนียว คือจังได้มาคือเลขคือเบอร์คือจังได้มาคือได้โชคได้รับได้โชคได้หมายก็ย้อนความคิดกันนี่คือเหนียว คือกินมดชาติเดียวบ่ก็คือบ่คิดว่าภพภูมิภายหน้ามันมีอยู่บ่ลูก ภพภูมิภายหน้าคนเราเวียนว่ายตายเกิดนะลูกนะ ทุกคนต้องมีสติ เรากับหุกจักกินหุกจักท่าน เวลาเราไม่ได้เหลือมากนะลูกนะ เวลาพูดหนังมืออื่นเข้า เห็นหน้าจังหวะนั่ง
จ้า
การนอน
จ้าปู่
คือการรับคือการตายนั่นคือ บ่หูเมื่อคืนเลยเวลาเฮาคือตายไปหูจักบ่ลืม
ครับปู
รับไปแล้วรับเรื่องลืม บ่ได้เสียดายว่าบ้านกู รถกูเมียกู ตายไปคือนี่ลืม ทิ้งสังขารไว้ข้างหลังนี่ลืม แล้วคนผู้นั้นเคยสร้างความดีบ่ ร่างกายสังขารของเราไม่ใช่ของเราอีกต่อไป มีแต่จิตแค่นั้นที่เป็นของเรา
แอดกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ
เด้อครับปูก็ยังย้ำว่า
ค่ะแอดกสิมาสรุปคำเว้าปู่ตาให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึงค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 30 เมษายนพศ 2566นะคะ
ที่จังไดครับได้ ถวาย
ค่ะ
ปูบอกว่า
สิเป็นรายเดือนหรือว่ารายวันก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ
งวดนี้ปู ฉลอง
ออกรายวันแล้วก็ออกรายเดือนได้คือกันค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดจะร่วมครับ
สำหรับรายวันมื้อนี้ค่ะ
ปูตาเฮาครับ
แคปหน้าจอไว้แล้วก็ฟังแอดเว้าไปนำเนาะค่ะ
ปูบอกแอดมินเลยแบ่งกันไปต่ออีกปูนึงปูบอกว่า
ปู่ตาบอกว่าปู่ตานี่ล้อลากล้อ 10 ล้อเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับรายวันค่ะมื้อนี้ปู่ตาบอกว่ารูดเป่าค่ะท่านผู้ชม
ปูบอกแอดมินว่าค่าข้าง 90 บาท
แล้วก็ปู่ตาก็ได้เว้าเกี่ยวกับการเข้าวัดทำบุญเนาะค่ะพระ8ปลา2ค่ะ
พิจารณาดีๆ
ตอนกลับมาให้เอาปลามา90 โตเนาะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ
สำหรับปูนี่นางไก่ยาว 70 คือเก่านะครับเด้อ
ให้รอบดึกๆ 90กับ190เนาะค่ะ
พิจารณาดี รางวัล
แล้วก็อย่าลืมเลขหอปู่ตาเนาะค่ะ
สำหรับ FC ครับจะมาหา
หอปู่ตาชีปะขาวก็คือ998ค่ะ
ปูตา มาว่า 998
แล้วก็ปู่ตาให้ค่าน้ำมันเสี่ยเอกเนาะค่ะ
บ้านเลขที่หอปูชีปะขาวนะครับเนาะ 998
4742 ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ
รางวัล ครับสำหรับตัวเลขที่ปูตาเขียนให้กับมือ
ค่ะสำหรับ งวด 2 พฤษภาคม พศ 2566 เนาะค่ะ
77 16มันก็บ่ออกปูเลยเขียนมา10 90กับ16ปู
นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้แล้วก็ฟังแอดเว้าไปนำเนาะค่ะ
เขียนตัวมันออกนะครับเด้อ
ตอน
90บัดออกปูสันว่า
เมื่อเช้านี้เนาะค่ะ
พิจารณาดีปูตาเขียนให้กับมือ
ปู่ตาบอกให้ไปถ่ายป้ายทะเบียนรถ
ที่เรียกว่าปู ให้ยิ้มเขียนให้ปูยิ้มเลยบอกว่าปูเขียนโลดมันค่อยศักดิ์สิทธิ์
คุณสาลิสาค่ะ ที่มากราบคารวะปู่อยู่หอค่ะท่านผู้ชม ให้ไปถ่ายไว้เนาะค่ะแอดถ่ายไว้แต่ในไลฟ์สดเนาะค่ะ
มันค่อยศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เขียนให้ ครับปูก็ได้เขียน 90 กับ
บ่ได้ถ่ายคลิปสั้นไว้ตอนนี้เพิ่นก็กลับไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแอดจำไว้แล้วค่ะ
19ครับ พิจารณาดีๆ
ป้ายทะเบียนก็คือ
ครับทุกคนเบาคนจ่า
9890 ค่ะท่านผู้ชม
รางวัลครับผม
ให้ลงขันกลองยาวคนละ 90 บาทค่ะ
ที่ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำดับเรื่อยๆ
ให้พระอาจารย์
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็
ใน 19 ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ให้นางก้านยาวเนาะค่ะ
ขอให้
บอกว่านางก้านยาวนี่ซื้อบ่ทันถูกเนาะค่ะ
หาผู้ตา
นางก้านยาวซื้อไว้แล้วก็คือ 17 กับ 79
ขายของปูครับ เรื่องลุงเรื่องทุกประการมาว่าพ่อค้าแม่ขาย
บอกว่าซื้อบ่ถูก
นะครับเนาะ
นางก้านยาวเลยถามปู่ตาว่าซื้อโตใดว่าซั้น
ตลาดนัด ครับ ขายที่ทำได้ครับ
ปู่ตาเลยบอกว่าซื้อ 70มันค่อยสิถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ขายของมาขายที่ครับ ขอ ขาวปูตาครับ
แล้วก็ให้นางขาเหี้ยนเนาะค่ะ บอกนางขาเหี้ยนว่าซื้อถูกแล้ว
ปูนะครับซอยขาย
แอดก็เลยไปถามให้ว่านางขาเหี้ยนนี่ซื้อโตใด
ขายของ การขายได้ ขายขายของแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าแห้งจะลำบากนะครับเนาะนะครับ
นางขาเหี้ยนบอกว่าซื้อแล้วก็คือ 8 เอ้ย 98 กับ 90 ค่ะท่านผู้ชม
อาศัยบุญบารมีน้ำปูตาปูที่ขาวแล้วครับขอโชคขอราบครับพอวันที่ 2 มาแล้วครับมื้ออื่น
แล้วก็ปู่ตาเขียนให้เนาะค่ะ เขียนให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
วันที่ 1
โตบักใหญ่เลยค่ะ
พฤษภาคม
เขียนใส่กระดาษ A4 เนาะค่ะก็คือ
ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเด้อครับ
16 กับ 90 ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ไหนครับ
16 กับ 90 เนาะค่ะที่ปู่ตาเขียนให้ค่ะ
เฮ็ดกับปูรี ครับ ให้ตัวเด็กกับปูรีบางตา
แล้วก็มื้อเช้านี้แม่ครูจุดธูปตอนเช้าๆเนาะค่ะ
ครับ
จุดธูปถามปู่ตา
ตามปู ครับที่
จุดได้
ก็ติดตามนะครับเด้อ
249 ค่ะท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ
นี่ ก็เป็นงวด 2 พฤษภาคม
เนาะ
พ.
ขอ
ศ.
จบคลิปลงเพียง
2566 เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ที่ทุกท่าน
ค่ะก็เรียนเชิญเนาะค่ะ มื้ออื่นค่ะ
ขอสวัสดีครับ
มื้ออื่นก็เรียนเชิญ แม่ครูสิพาทีมงานเนาะค่ะ ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าอยู่วัดบ้านมืดค่ะ เรียนเชิญมาแห่ต้นเงินนำกันเนาะค่ะ ก็รอติดตามเนาะค่ะ ก็จะไปกราบคารวะปู่ลีค่ะ รอติดตามตัวเลขที่ปู่ตาสิพาแม่ครูไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนำเนาะค่ะ รอติดตาม กดติดตามไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะค่ะ โชคดีค่ะ